โอเค พวกเราทุกคน วันนี้เราจะเริ่มซ้อมวันแรก ก็อยากจะขอให้ทุกคนจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ ว่าทุกครั้งก่อนซ้อม ไม่ว่าจะขึ้นเวทีหรือการซ้อม เราต้องทำการวอร์มก่อนทุกครั้ง ในทุกๆ ครั้งที่วอร์มเนี่ย เราต้อง hold center อย่างนี้ทุกครั้ง เพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่น เหงื่อเราต้องไหลตลอดเวลา หัวใจเราต้องเต้นตึบตับตึบตับ ถ้าอีกทีมเห็นเนี่ย ก็ให้เขาหงอไปเลย
เฮ้ย ฉันเห็นทีมคู่แข่งมันซ้อมอยู่โกดังข้างๆ เราไปแอบดูมันปะ
เอาวีวิวมาซ้อมกันหน่อยแล้ว ฮ่า
โอ้โห
แค่ซ้อมเบาๆอ่ะกลับบ้านกันดีกว่า
โอ้ ทำยังไง ห่วงบ้า
นี่เขาเรียกว่าซ้อมเบาๆอ่ะเนี่ย อย่างนี้ไปแข่งยิมนาสติกทีมชาติไปเลยดีไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เหรอจ๊ะ พอดีฉันปะชดอุ้ย และ
เห็นป่ะบอส ฉันบอกแล้วว่าเต้นอ่ะมันไม่ work เปลี่ยนไปร้องเพลงแทนเถอะ เรายังพอมีเวลาจริงป่ะ
เอาแล้วทำไมปั๊มยอมแพ้ง่ายอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยอมแพ้ง่าย เห็นอยู่ว่าเขาว่าเก่งกว่า
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ตัวเองเต้นไม่เป็นก็เลยกลัวดิ แต่ว่าการที่เปลี่ยนมาเป็นแข่งร้องเพลงเนี่ย สัญญาที่เราจะเดทกันมันจะเป็นโมฆะมันก็ไม่ใช่นะ
เคยได้ยินไหม เขาบอกว่าพวกที่หลงตัวเองแล้วก็ขี้หลีมากๆอย่างเธออะมันมีโอกาสเป็นเกย์สูง
อ้าวอย่างนี้มันต้องลอง ก็เห็นซุบซิบซุบซิบว่าพี่เป็นหรือไม่เป็น ใช่ไหม ก็เห็นสงสัยสงสัยที่ไม่เคยรักใคร สักที ไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจ ทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิปากว่ามันก็ไม่เข้าตาเห็น ก็ลองสิจ้ะนะจ้ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครแล้วทีนี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อม แต่น้องก็มาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวน้องก็จะรู้ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องพี่รับรองน้องจะลืมไม่ลง รักแล้วน้องยิ่งหลงก็อย่าตามเศร้าสี แล้วกัน ไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิปากว่ามันก็ไม่พ้นตาเห็น ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะทีนี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อม แต่น้องก็มาใกล้ๆสักที เดี๋ยวน้องก็จะรู้ ไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจ ทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิปากว่ามันก็ไม่พอตาเห็น ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครละทีนี้ ลองสิจ๊ะนะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้ แต่น้องเข้ามาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวนั้นก็จะรู้ น้องจะรักพี่จริงหรือเปล่า น้องจะทิ้งพี่ลงหรือเปล่า น้องลองหน่อยน้องลองหน่อย น้องลองหน่อยน้องลองหน่อยน้องลองหน่อย น้องลองเถอะน้องลองเถอะน้องลองเถอะ ลอง ทำตามสัญญาดิปั๊ม ไปเดดาเดดา
ให้เบนตัดสินใจให้เราดีกว่า เบนว่าเราควรไปเดทกับบอสจริงๆเหรอ
เอาก็ถ้าสัญญาก็ไปดิ
โอ้ยไม่ต้องพูดมากเลย สัญญาแล้วก็ไปดิ
โอ้ย
ไปเลย
ไม่เอาเบนบอสโอ้ย
โอ้ย นางหัวหน้าทีมก็หนีไปกับผู้ชายซะแล้ว นั่งบื้ออะไรกันอยู่ล่ะกลับบ้านดิ
ไปด้วยพี่ปอ
โอ้ยนี่ก็อีกคน
เอาเบน ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อ๋อยังไม่กลับครับ
เบนว่าบอสจะชอบปั๊มหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่อันนี้ไม่รู้ครับผม
แล้วปั๊มจะชอบบอสไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับก็อาจจะมั้งครับ
แล้วเขาจะเป็นแฟนกันไหมอ่ะ
นิวชอบบอสเหรอ
บ้า ก็ เราเป็นเพื่อนกับบอสมาตั้งแต่เด็กอะเราก็แค่เป็นห่วงปั๊มอะบอสมันกระล่อนอะ
ตกลงนิวกับบอสไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ป่ะ
ก็ใช่อะดิ ว่าแต่เบนมีแฟนหรือยังอะ
เป็นครับอ๋อ ไม่มีครับ แต่ก็อยากมีนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราหรือเปล่าอ่ะ
จริงเหรอเบนชอบใครเหรอ บอกเราได้นะเราว่าหล่อๆแล้วก็นิสัยดีอย่างเบนเขาจะต้องชอบเบนแน่ๆ
จริงเหรอ เออนี่จะผ่านบ้านนิวพอดีอ่ะ
ผ่าน
ครับผม